สวัสดีครับเจออีกแล้วนะครับกับผมหนุ่มครับวันนี้จะพามาเยี่ยมอีกหนึ่งสาขานะครับที่อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ อีกหนึ่ง Letter Post Service นะครับอยู่ในซอยนะครับทนอยอ่าเขาเรียกว่าซอยถนนรถไฟนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็น เป็นรถไฟนะฮะทางรถไฟอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกับร้านนี้ครับนี่คืออีกหนึ่งสาขานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่กับน้องพัทเวิร์ดนะฮะชื่อน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับกับน้องพัทเวิร์ดนะครับน้องพัทเวิร์ดแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพาเวิร์ดนะคะอ่า
เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้านค่ะ
อ่าเจ้าของร้านดูแลร้านที่นี่เราเปิดนานหรือยังครับ
อ่าเปิดได้ประมาณสิบเดือนแล้วค่ะ
สิบเดือนตั้งแต่เมื่อกี้คุยกันตั้งแต่เดือนพฤษภาเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดมานานแล้วนะครับก็มีบริการหลากหลายขนส่งกับ The Letter ของเรานะครับเป็นไงบ้างครับลูกค้าในช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ลูกค้าก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ มีทั้งแม่ค้าออนไลน์แล้วก็มีลูกค้าแบบแถวๆนี้มาส่งของ
อ๋อแถวแถวนี้มาส่งของด้วยเมื่อกี้แอบเห็นข้างในเรานอกเหนือจากขนส่งที่มีอยู่นะครับน้องพัดเบิร์ดก็รับจ็อบพิเศษนะครับทำเป็นกรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นกรอบรูปแบบสวยมากๆนะฮะน่าน่ารักน่ารักจริงๆเราทำเราทำเองทั้งหมดใช่ไหมครับไอ้กรอบรูปเนี่ย
อ่า ใช่ค่ะก็แม่ทำกับแม่ค่ะ
แม่ทำกับแม่ทำทำมาตั้งตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเลยก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่ร้านก็มีอยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากร้านด้วยแล้วกันนะครับร้านเราอยู่ที่ไหนนะครับ
อ่าร้านอยู่ที่ถนนรถไฟนะคะ ถ้ามาจากทางถนนมิตรภาพทางสี่แยกมอภาคก็จะอยู่ทางเข้ามาแล้วก็ Family Mart ก็เลี้ยวมาในซอย Family Mart ได้เลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเข้ามาก็จะเห็นป้ายนะครับเห็นป้ายรับส่งพัสดุ The Letter นะครับฝากมาใช้บริการกันด้วยนะครับใครที่อยู่ในชุมชนแถวนี้นะครับที่อยู่ขอนแก่นหรือว่าลูกค้าที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับผ่านมาตรงถนนมิตรภาพมาเจอแยกไฟแดงอ่ามอภาคนะครับก็สามารถที่จะเลี้ยวเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้เผื่ออยากส่งของเผื่อมองหาร้านขนส่งไม่เจอนะครับก็เข้ามาใช้บริการที่ร้านของน้องพัดเบิร์ดได้นะครับฝากมาใช้บริการกันด้วยนะครับวันนี้ผมและน้องพัดเบิร์ดลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ